สองคนมาเข้าแลบเอชัวนะคะจะมาพิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะคือ
เนาะ
เราสองคนทำเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยได้ยังไงใช่ไหมพี่
ใช่วันนี้น้องหน่อยก็เลยพาพี่เอมาดูของจริงเลยว่าพี่เอขาที่น้องหน่อยบอกวันนั้นมันเป็นยังไงมาดูให้เห็นกับตาเลยวันนี้ก็
ว่าในแคปซูลเราใส่อะไรไปบ้างทำไมถึงกินแล้วแบบเห็นผลลัพธ์
ใช่ น้อง ใช่ น้องหน่อยเลยลากเลยค่ะวันนี้มาดูกัน
พี่เอดีใจไหมลูกค้ากินแล้วชม
ดีใจอะสิดีใจ
เพื่อนพี่เอทานแล้วว่ายังไงบ้างคะ
เพื่อนพี่เอทานอ่ะวันนั้นเพื่อนพี่เอไปที่บ้านนะคะเพื่อนถึงปุ๊บพี่เอก็ให้กินก่อนเลยแล้วเพื่อนพี่เอก็รู้สึกพูดด้วยธรรมชาติบอกว่าโอ๊ยรู้สึกทำไมวันนี้ไม่หิวเว้ยเดี๋ยวค่ะเขารู้สึกว่าเขาปกติเป็นคนขี้หิวเว้ยเดี๋ยวค่ะพี่เอก็บอกว่าไอ้นี้ฉันไม่รู้นะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเธอหรือเปล่าตอนที่ฉันกินฉันก็รู้สึกแบบเธอเดี๋ยวพี่ก็พูดตรงๆเดียวๆแบบนี้เลยไม่มีอะไรขายของเลยก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมมึงมาปุ๊บกูก็ให้มึงแดกก่อนที่มึงจะกินข้าวกินหมูกระทะอ่ะกูก็ทำแบบมึงไงเนี่ยค่ะแล้วกูก็เป็นอาการเดียวกับมึงเลยเนี่ยกูก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะก็พูดกันแบบนี้เลยน้องหน่อย
อ่า ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า ค่ะ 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 คือสารสกัดพวกนี้ค่ะมันมีผลงานวิจัยรองรับอยู่แล้วว่าสารสกัดตัวไหนที่มันช่วยให้เราทำให้เราไม่หิวแล้วก็ทำให้เราดึงไขมันออกไปเผาผลาญ
ค่ะ
นะคะอย่างเราทานอาหารในแต่ละวันนะคะถ้าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายบางทีเรากินเข้าไปอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้เอาออก
ค่ะ
สารสกัดในนี้ค่ะในบางตัวนะคะมันสามารถดึง ออกไปเผาผลาญได้ในขณะที่เราไม่ได้ออกกำลังกายแต่ถ้าออกกำลังกายร่วมด้วยมันจะดีมาก
ค่ะ ใช่น้องหน่อยบอกพี่เอว่ามันจะมีตัวช่วย burn แล้วพี่เอชอบ